Hi สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆกลับมาพบกับครูแต้วอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆ เป็นสัปดาห์ที่ 18 เราเรียนรู้หน่วยเพื่อนของฉัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ เด็กๆ เราเรียนหน่วยทิ้งขยะกันเถอะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าขยะคืออะไรเอ่ย ขยะก็คือสิ่งที่เราไม่ต้องการแล้ว เราเคยใช้มันไปแล้วค่ะเด็กๆ แต่เราตอนเนี้ยเราไม่ต้องการมันแล้ว เราต้องการที่จะทิ้งมันไป แต่เวลาที่เด็กจะทิ้งสิ่งของที่เด็กไม่ต้องการนะคะ เด็กๆต้องทิ้งที่ไหนคะ ทิ้งที่ถังขยะ ทีนี้วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเพื่อนของฉัน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะเด็กๆ เด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกับครูแต้วก่อนนะคะ เด็กๆพูดตามครูแต้วนะคะ friend อีกครั้งนะคะ friend เด็กๆพูดตามครูแต้วเลยค่ะ friend คือเพื่อนค่ะ เพื่อนคือใครคะเด็กๆ เพื่อนก็คือคนที่อยู่ร่วมกันกับเรา คนที่คุยกับเรา คนที่เจอหน้ากันแล้วก็ทักทายกัน คนที่เราเล่นด้วย คนที่เรามอบความรักให้กัน คนที่มีสิ่งต่างๆก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กัน มอบสิ่งดีๆให้กัน นั่นคือเพื่อน เวลาที่เด็กอยู่ในห้องเรียนของครูแต้วกับครูบี เด็กๆก็มีเพื่อนหลายคนเลยใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือเพื่อนของเด็กๆ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกัน เราทำกิจกรรมด้วยกัน เราเล่นด้วยกัน เรากินขนมด้วยกัน เราแบ่งปันซึ่งกันและกัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเพื่อนของฉันชื่อ ชื่อก็มีไว้แทนการเรียกเพื่อนนะคะ อย่างเช่นครูแต้วเนี่ยก็มีเพื่อนเหมือนกันนะคะ ครูแต้วมีเพื่อนชื่อครูบี แล้วก็มีเพื่อนชื่อครูหนึ่ง เด็กๆจำครูหนึ่งได้ไหมคะ แล้วครูแต้วก็มีเพื่อนชื่อครูฟ้า นี่ อันนี้ก็คือเพื่อนของครูแต้ว เด็กๆล่ะคะ มีเพื่อนชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย เด็กๆจำชื่อของเพื่อนได้ไหมคะ สำหรับคุณค่าพระวรสารในวันนี้นะคะ ก็คือข้อที่ 11 ค่ะ ความรัก ครูแต้วบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเวลาที่เด็กๆอยู่ร่วมกันกับเพื่อน อยู่กับเพื่อนหลายๆคนอยู่ในห้องเดียวกัน การที่เรามีเพื่อนเราต้องรักเพื่อน ต้อง มอบความรักให้กัน ช่วยเหลือ ดูแล เผื่อแผ่ มีขนม มีของเล่น แบ่งปันกัน นั่นคือการมอบความรักให้กันค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะครูต้องมีกิจกรรมให้เด็กๆทำก็คือ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อัดคลิปของเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆบอกชื่อของตัวเอง เช่น หนูชื่ออะไร แล้วหนูมีเพื่อนชื่ออะไร เด็กๆจะบอก1คน 2คน หรือ 3 คนก็ได้นะคะ คนที่เด็กๆจำได้ เด็กๆมีเพื่อนชื่ออะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้นะคะ เด็กๆอัดคลิปมาเลยค่ะ ส่งมาให้ครูแต้วดูซิว่า นั่นใช่เพื่อนของเราหรือเปล่า โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราพบกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย